อ่ะไปดูอีกหนึ่งบริษัทหลักทรัพย์แล้วกันอย่างบัวหลวงจะว่าอย่างไรไปถามพี่ท่านนี้กันเลยนะฮะนักวิเคราะห์ของเรานะคุณวิกิต
ครับ
ธีรวรรณรัตน์
อืม
ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนตอนนี้พร้อมแล้วนะฮะพี่วิกิตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับในมุมมองของบัวหลวงน่าจะชัดเจนและหลุดจากตำแหน่งเปลี่ยนรัฐบาลใหม่ดูแล้วมันจะมีผลกระทบต่อตลาดหุ้นไทยมากน้อยแค่ไหนครับพี่
ครับผมว่า เป็นเสียงเอกฉันท์ consensus เลยนะครับที่ทุกคนมองไม่ต่างกันว่า
ครับ
downside เนี่ยของตลาดหุ้นไทย กับคดี นายกปมคลิปเสียงเนี่ย
อืม
นะครับน่าจะมีจำกัด
ครับ
นะผมว่ามติเนี่ยเป็นเอกฉันท์ นะครับแล้วก็ถามว่าถ้าเกิด มองจาก สถานการณ์จากนี้ไปเนี่ยนะฮะมันก็เข้าสู่กระบวนการขั้นตอนสรรหานายก คนใหม่พร้อมกับครม.ใหม่ แต่น่าจะคล้ายเดิมนะครับสำหรับหน้าตาของครม.นะเพียงแต่ว่านายกท่านใหม่เนี่ยนะครับถ้ายังอยู่ในขั้วเดิม ก็คือคุณชัยเกษมนะซึ่งก็จะเป็นอีกแคนดิเดตหนึ่งที่ฝั่งเพื่อไทยเนี่ยเสนอ
ครับ
นะซึ่งก็เป็นไปตามขั้นตอนผมคิดว่าไม่น่าจะใช้เวลานาน
อ
นะครับก็
อืม
ื
คงจะ
ครับ
ม
เหมือนกับกรณีคุณเศรษฐานะแล้วก็มีการ จัดเขาเรียกว่าจัดตั้งครม.ใหม่ได้ก็ใช้เวลาไม่น่าจะนาน
ครับ ครับ
ถามว่ากังวลไหมนะกับในเรื่องของสุญญากาศทางการเมืองในลักษณะนี้
อืม
ก็ต้องบอกว่า มีความกังวลเล็กน้อย
อืม
นะครับแต่ไม่เยอะ
อืม
ในที่นี้เพราะว่าผมว่าหลักๆนะตอนนี้เนี่ยเรื่องของพรบงบปี
ครับ
69นะมันน่าจะเข้าสู่ขั้นตอนท้ายๆแล้วเพราะว่าสสโหวตเห็นชอบไปเรียบร้อย
อ่า
นะครับก็จะเหลือสวนะที่จะมีการพิจารณานะครับซึ่งมันเป็นขั้นตอนของสภาละ
ครับ
นะมันผ่านขั้นตอนของคณะรัฐมนตรีไปแล้วนะครับช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อตรงนี้ผมว่ามันผ่านไปก็อาจจะโชคดีในเรื่องของตัวเงื่อนไขที่เกี่ยวกับงบประมาณปี
อืมอืม
69 นะผมว่าก็คงไม่ได้ติด
ครับ
แต่มันจะติดอยู่ที่ว่า คนใช้เงินเนี่ย ไม่อยู่ก็คือครม.นะครับในช่วงเวลานี้นะเพราะฉะนั้นงบกลางงบค้างท่อปี
อืม
68 ที่ต้องเร่งใช้นะครับแล้วก็ปี 69 ที่จะเริ่มใช้ ในต้นเดือนตุลาเนี่ย
ครับ
อาจจะมีความเสี่ยงล่าช้า
อ่
อืมอืม
นะครับ
า
ตรงนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นความกังวลนะฮะว่ามันจะกระทบกับเศรษฐกิจในระยะสั้นไหม
อืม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 
นะฮะก็คงมีผลแหละนะครับไม่มากก็น้อยนะแต่ถามว่าตลาดหุ้นจะตอบสนองแบบไหน นะผมว่าตลาดหุ้นเองณตอนนี้เนี่ยนะครับ 1,230 1,220 เอาอยู่
อ่าโล่งใจโล่ง
อืมครับโอ้
นะครับ
ใจ
เอาอยู่ในที่นี้เนี่ย ใช้ทุกศาสตร์เลยนะครับเทคนิคอลหรือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมว่าโซนบริเวณตรงนี้เอาอยู่
เออ ครับ ไหวไหว
แล้ว เอาไหวนะเอาไหวครับแล้วก็ในแง่ของตัว
อืม
เขาเรียกว่า บรรยากาศในการลงทุนเนี่ยนะครับผมก็ต้องบอกว่าหุ้นไทยในรอบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ มีโมเมนตัมที่ดีแข็งแกร่ง
ครับ ครับ
นะกว่าในช่วงที่ผ่านมาอันนี้ค่อนข้างมีความชัดเจน
อืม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 
นะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านปริมาณการซื้อขาย นะครับเมื่อสมัยไม่กี่เดือนมาก่อนหน้านี้เรายังรู้สึกท้อแท้กับปริมาณการซื้อขายหลักหมื่นต้นๆอย่างเงี้ย
อืม
นะครับแต่ตอนนี้ผมว่าดีขึ้นละนะเฉลี่ยขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งนะ
อืม
3-4 หมื่นอาจจะมีบางวันไปถึง 50,000 60,000 นะครับล้านบาทต่อวันอันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี
ครับ
นะครับก็เรียกได้ว่าคนก็เริ่มกลับมามองหุ้นไทยกันนั้นอันนั้นอันที่หนึ่ง
อืม
เรื่องที่สองนะครับถ้ามองกันในแง่ของ จิตวิทยาของตลาดเนี่ยก็ต้องบอกว่า หลายคนผมเชื่อว่าไม่ค่อยได้ใส่ความคาดหวังเกี่ยวกับในเรื่องของตัวการเลือกตั้งเข้าไปในตลาดหุ้นมากนัก
ครับ
นะครับแต่ผมอยากจะให้มองข้ามช็อต นะฮะครม.ใหม่ที่จะมาเนี่ยนะครับผมว่าจะเป็นการเตรียมตัวสำหรับในเรื่องของการ จัด
เลือกตั้ง
เลือกตั้งก่อนปีปฏิทิน
อ่าอืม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 
นะครับอันนี้ผมยังฟันธงว่าเป็นขั้วเดิมอยู่นะครับ
ครับ
อืมครับ
เอา
ทีนี้เนี่ยการจัดเลือกตั้งก่อนปีปฏิทินเนี่ยอาจจะมาในช่วงครึ่งแรกปีหน้าหรือครึ่งหลังปีหน้าก็แล้วแต่เนี่ยนะผมว่ามีโอกาสเกิดก่อน
อืมอืม
ปีปฏิทิน 70นะฮะซึ่งตรงนี้มันจะเป็นความคาดหวังที่ผมว่าเราน่าจะเริ่มต้องใส่เข้าไปในตลาดหุ้นละ
ครับ ครับ
แต่เพราะว่าก็ต้องบอกว่าผลสำรวจอะไรต่างๆตอนนี้ทุกคนอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น นะครับคนต้องเริ่มมองว่าเอ๊ะ นะฮะนโยบายใหม่จะมีอะไรน่าสนใจเป็นธรรมชาติปกติของเวลาเลือกตั้ง นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าก็น่าจะต้องเริ่มมองข้ามช็อตกันแล้ว
อืม
นะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยในการเลือกตั้งอาจจะมาก่อนปีปฏิทิน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าตรงนี้จะเป็นปัจจัยที่ช่วยหนุนในตัวของภาพบรรยากาศในการลงทุนในแง่ของจิตวิทยาของตลาดได้ครับ แล้วก็เชื่อว่าตลาดเองก็ไม่น่าจะลงลึก
ครับ
ด้วยเหตุผลที่อธิบายไปนะครับว่าเรามีงบประมาณเรียบร้อยขาดแค่คนใช้เงิน นะแล้วก็ในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลน่าจะยังเป็นขั้วเดิม
อืม
นะครับแล้วก็บนสมมติฐานน่าจะเดินหน้าสู่การเลือกตั้ง ทีนี้ถ้าเกิดว่าสลับขั้ว นะเป็นไปได้ไหมนะครับก็ผมว่ายาก
อ่า
นะเพราะว่าคะแนนเสียงของฝ่ายค้านนะครับณปัจจุบันเนี่ยซึ่งมีภูมิใจไทยด้วยเนี่ย 239นะครับต้องหามาอีกอย่างน้อยเนี่ย15เสียงเพื่อให้มีเสถียรภาพและเกินกว่า250ขึ้นไป
ครับ อืม อืมอืมอืม
ซึ่ง ผมว่ามีโอกาสเกิด ไหมตามเขาเรียกว่า ทฤษฎีเป็นไปได้มีโอกาสเกิดสลับขั้ว แต่ความเป็นจริงเนี่ยผมว่าการดึงเสียงสสเข้ามาสนับสนุนเนี่ยอีกตั้ง15เสียงเนี่ยคงไม่ใช่เรื่อง
ไม่ง่าย
ง่าย นะผมก็เลยคิดว่าไม่น่าจะเกิดในเคสนี้
อืม ครับ
นะครับแต่ก็ยังเป็นตามทฤษฎีอยู่นะก็ยังทิ้งไม่ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาเรียกว่า
ครับ
แบบจำลองนะครับแนวโน้มทางการเมืองก็คงมีอยู่3รูปแบบ
อืม
นะก็อย่างที่อธิบายไป2รูปแบบแล้วล่ะตอนนี้ก็คือนายกแพทองธารไม่ได้ไปต่อครม.ยุบนะครับก็ต้องมีการเลือกครม.ใหม่เพียงแต่ว่าจะเป็นขั้วเดิมหรือจะเป็นการสลับขั้ว
ครับ
ผลกระทบผมไล่เรียงไปหมดแล้วนะครับไม่ค่อยได้กังวลเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณแต่ทีนี้ถ้ามองกับตลาดหุ้นนะปัจจุบันก็ต้องบอกว่าหุ้นอะไรที่น่าจะเล่นได้ดีในภาวะแบบนี้
อืมอืมอืม ครับ
การกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศอาจจะ ชะงักไปแป๊บหนึ่ง นะครับก็อย่างที่บอกว่าสุญญากาศมันเกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นที่ดูแล้วน่าจะสบายใจกว่าในการช้อนซื้อถ้าตลาดลงมาในโซนที่เราประเมินคือ
อื มอืม
1,230 ผมจะเล็งไปที่หุ้น Global Pay
ครับ
Global Pay ในที่นี้ก็คือหุ้นที่มันเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจโลกมีรายได้มาจากต่างประเทศเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นปิโตรเคมีโรงกลั่นพลังงานส่งออก
อืม
นะฮะอันนี้จะเป็น sector ที่ต้องเล็งเอาไว้ก่อนว่าตลาดลงมาจะเลือกเก็บหุ้นในกลุ่มนี้ นะครับ ถัดไปเนี่ยหลายคนก็คงจะมองกันว่าเรื่อง election play หรือว่าธีมเลือกตั้งก็น่าจะมาอยู่ในกระแส หุ้นเลือกตั้งเนี่ยนะครับเราคงจะอิงกับสถิติ นะว่าทุกครั้งเวลาจะมีเลือกตั้งนะหุ้นอะไรมักจะขึ้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์สินเชื่อโรงไฟฟ้าสื่อสารเป็นต้น
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเราก็เตรียมทำการบ้านในหุ้นกลุ่มเหล่านี้เอาไว้ได้เลย นะแล้วก็ถ้าเกิดตลาดเป็น sentiment ที่เรียกว่าได้นายกขั้วเดิม จัดตั้งครม.ได้เร็ว นะครับผมว่าตลาดหุ้นอาจจะเป็น บูรันเล็กๆความหมายก็คือน่าจะขึ้นครับอาจจะได้เห็น
อ่า
1,300 ในช่วงประมาณอีก3เดือนข้างหน้า
โอ้โหใจฟูเลยครับ
นะ อันนี้ผมว่าอาจจะได้มีโอกาสเกินด้วยซ้ำ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจับตาดูนะครับในเรื่องของตัวพัฒนาการทางการ นะผมว่าเราน่าจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงอย่างที่บอกครับ ตลาดอยากเห็นของใหม่แล้วตอนนี้นะครับว่าจะมีอะไรที่ช่วยสร้างความหวังเชิงบวกให้ได้บ้างแล้วก็ใส่เข้าไปในราคาหุ้นเนี่ย
ครับ อืมอืมอืม ครับ
ราคา ก็มีการ แล้วมี จะทะลุ 1,300 นี่เป็นมุมมองแล้วกันนะครับว่า
ครับครับ
โดยกลยุทธ์ของตลาดเนี่ยทำไมถึงมองว่าไม่ลงไม่เยอะเพราะอะไร แล้วอะไรที่ทำให้ผมมองว่ามันน่าจะทะลุ
อืม
นะไปถึง 1,300 ได้ครับ
ครับ ครับ ถามนิดนึงครับพี่วิกิตครับว่าหุ้นอิงการเมืองช่วงนี้ควรชะลอไว้ก่อนไหมหรือยังไงหรือไม่เป็นไรก็อาจจะเป็นจังหวะที่เก็บได้ถ้าย่อลงมา
โดยธรรมชาติของนักลงทุนแล้วนึกถึงหุ้นอิงการเมืองเราก็จะนึกถึงหุ้นตัวนี้มีนักการเมืองคนนั้นคนนี้ถือ
อ่าใช่ใช่
แต่ถ้าถามว่ามันจำเป็นที่จะ แรลลี่ขึ้นได้ดีกว่าตลาดไหมผมสุดท้ายมันต้องมาดูที่พื้นฐานของเขาด้วยนะครับว่า
อืม
กำไรเนี่ยดีไหมนะครับถ้ากำไรยังกระท่อนกระแท่นอยู่
ครับ
ยกตัวอย่างอย่างในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่ค่อยมั่นใจที่จะโหลด
อืม
แต่ถ้าถามในเชิงสถิติที่มันตอบได้
อืม
นะครับว่าเอ๊ะเวลาเลือกตั้งทุกทีเราหุ้นชุดนี้ชอบขึ้น นะครับมีเปอร์เซ็นต์ที่มีนัยยะเนี่ยผมว่าก็เล็งๆสินเชื่อ นะครับเล็งๆกลุ่มแบงก์เอาไว้แต่แบงก์ให้ย่อลงมาก่อนแล้วค่อยรับ
ครับ
นะครับเล็งกลุ่มสื่อสาร นะเพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยมันรายได้ค่อนข้างแน่นอนอยู่แล้วนะครับและสุดท้ายคือกลุ่มโรงไฟฟ้า ถ้าพูดถึงกลุ่มเหล่านี้แล้วมันมีหุ้นอะไรบ้างผมก็จะนึกถึง Advance
อ่า
Gulf นะครับGlobal Pay เนี่ยแถมอีก sector หนึ่งก็จะนึกถึงปูนซีเมนต์ไทย นะครับในส่วนธนาคารพาณิชย์ผมก็จะเล็งไปที่กรุงไทยต่อรอมันย่อนะฮะ
SCC
หรือถ้ามองกันในเรื่องของพวกหุ้นอื่นๆสินเชื่อเนี่ยอาจจะเล็งในตัวสวัสด์
ครับ
นะครับเพราะว่าทุกครั้งคนจะพูดถึงว่าเลือกตั้งประชานิยมใช่ไหมครับมันก็จะเล็งไปที่เนี่ยสินเชื่อที่เป็นเศรษฐกิจฐานราก
<laughs> อ่า
อันนี้ก็เป็นไอเดียครับว่าเอ๊ะมันมี sector อะไรบ้างที่มักจะขึ้นเวลาที่มีการเลือกตั้งนะครับ
ครับ อืมครับผมถ้าอย่างนั้นช่วงนี้ถ้าหุ้นไหนย่อก็อาจจะเป็นโอกาสเก็บแต่ขอให้ดูปัจจัยพื้นฐานด้วยอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ครับใช่ครับ
อืมครับผมดูแล้วประเด็นการเมืองมันน่าจะคลายไปเลยไหมครับพี่หรือว่ายังต้องรอดูกันต่อโดยเฉพาะเรื่องของการตั้งรัฐบาลใหม่เลือกนายกใหม่หรือดูแล้วโอเคมันชัดเจนแล้วแหละว่าครมเก่าไปแล้วก็รอของใหม่มา
ผมให้น้ำหนักไปทางว่าของเก่าไปแล้วรอของใหม่มาแล้วกันครับ
อ
นะ
ื
ก็ต้องผมมองลักษณะมีความหวังนะฮะว่าตลาดน่าจะ
ม อ่า
มองข้ามช็อตไปละนะว่าการเมืองหลังจากนี้ไปเนี่ยมันน่าจะเดินหน้าสู่การเลือกตั้ง
อืมก็เป็น positive มากกว่าจะเป็น negative เนาะ
ครับ
อ่าครับ ดูแล้วเดือนกันยายนก็มีโอกาสเห็นภาพการปรับตัวขึ้นของ SET Index ถูกไหมครับพี่
อาจจะเห็นภาพที่มีการย่อแต่ไม่ลึก นะครับ
ครับ
ก็ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมีหุ้นหลายตัวขึ้นเครื่องหมาย XD
อื
นะฮะเวลาที่รับปันผลมาเราก็ต้องมานั่งดูให้อย่างวันนี้
ม
CPF ปันผลไปแต่ลงมากกว่าปันผลอย่างเงี้ย
อ่า
อืมครับ
อย่างเงี้ยผมว่ามันก็นำมาสู่ เวลาที่หุ้น ซื้อคืนไปก่อนปันผลปันผลเสร็จก็โดน short ใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นวงจรที่มันวน
ครับ
loop เพราะฉะนั้นอาจจะทำให้ตลาดมีการสะดุดอยู่บ้างในระยะสั้น แต่เชื่อว่า XD ไปแล้วพอผ่านตรงนั้นไปเรียบร้อย แล้วก็คงจะไม่ต้องมานั่งกังวลละเราคงจะมองไปแล้วครับว่ากำไรไตรมาสที่3จะเป็นยังไงซึ่งมันก็จะเริ่มทยอยพรีวิวกันในช่วงของเดือนตุลาแล้วก็เดือนพฤศจิก หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมองไปถึงเป้าดัชนีปีหน้าแล้วนะครับพอเราเข้าสู่ช่วงของเดือนตุลาพฤศจิธันวา
อืม
เนี่ยตรงนี้ผมว่ามันจะสะดุดอีกแค่รอบหนึ่งก็คือช่วงกันยานี่แหละ นะครับก็จะเป็นโอกาสในการช้อนซื้อหุ้นครับ
อ่าเป็นจังหวะซ้อนซื้อหุ้นนะฮะแต่ก็คืออย่างที่บอกว่าก็อ่ะดูเป็น
อืมครับ
sector ดูเป็นตัวไปเนาะในการเก็บ
ครับ
อืมครับผม มีกลุ่มไหนหุ้นไหนต้องระวังไหมครับในช่วงนี้
ก็ผมว่าหลายคนคงจะเล็งไปที่กำไรไตรมาสที่3นะครับที่ว่าเอ๊ะจะดีต่อเนื่องหรือจะไม่ดี
อืม
นะฮะซึ่งเท่าที่ดูแล้วเนี่ยในตัวไตรมาสที่3เนี่ย
ครับ
กำไรถ้าออกมาไม่ดีราคาอาจจะลงมาให้ได้ซื้อ นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น หุ้นอย่างมีอย่างธุรกิจพวกปิโตรโรงกลั่นอาจจะมีอยู่บ้างนะกำไรอาจจะมีการซอฟลงมาแต่น่าจะเป็นลักษณะผ่านจุดต่ำสุด
อืม ครับ
นะครับอันนี้ผมว่าน่าสนใจ นะครับมีอะไรที่จะต้องเตือนไหมผมว่าก็คือ ดูตามหน้างานนะครับว่ากำไรใน sector ไหนที่คิดว่ามันน่าจะย่อลง แต่การย่อลงมาของกำไรเนี่ยก็ไม่ได้น่ากังวลครับก็ดีเราจะได้เก็บของถูก ในกลุ่มธนาคารก็เหมือนกันกำไรก็น่าจะย่อลง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าราคาหุ้นธนาคารก็อาจจะมีการปรับฐานแต่ปรับฐานในที่นี้ก็คือปรับลงมาให้เราได้ซื้อนะครับเป็นการถอยมารับนะไม่ใช่ถอยมาทับนะเพราะฉะนั้นผมว่าก็ดูเป็น
อืมอืม
sector ที่กำไรอ่อนแอลงในไตรมาสที่3นะครับที่เราคิดว่าระยะสั้นอาจจะมีภาพของการสะดุดลงมาบ้างนะมีการย่อลงมาบ้างนะเพื่อให้เราได้ซื้อของถูกครับ
อื
อืม
มครับผมหวังว่านะน่าจะเป็น เรื่องดีๆ
เป็นเรื่องดีใช่ครับ
สำหรับ นักลงทุนด้วยนะครับ
ครับ
สุดท้ายนี้อยากให้พี่ฝากอะไรถึงนักลงทุนนิดนึงจะจบเดือนสิงหาแล้วเดี๋ยวกำลังขึ้นเดือนใหม่สัปดาห์หน้า
ครับก็วันนี้วันจันทร์นะครับผมว่าหุ้นย่อลงมาก็ช้อนซื้อหุ้น
เอ้ย
ห่อกลับบ้านเอาไว้บ้าง
นี
นะครับหลายค่นอาจจะบอกว่าเอ๊ยยังมีคดีของอดีตนักการเมืองที่ต้องติดตามกันอยู่ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
แต่ผมมองว่าตอนนี้เนี่ย มันจะเริ่มมีความชัดเจนขึ้นในทีละเรื่อง
ครับ
แล้วพอมันหมดเนี่ยผมว่าก็คือไม่มีอะไรให้มานั่งลุ้นกันละนะทางสะดวกครับผมว่าตลาดหุ้นไทยในช่วงครึ่งหลังของปีโค้งสุดท้ายเนี่ยน่าจะทางสะดวกหลังโล่งครับ
อื
อืมอืม
มเอานะฮะโอ
ก็ติดตามคดีการเมืองกันอีกเรื่องหนึ่งยังมีอยู่ยังไม่หมดครับ
ครับ
ครับครับครับโอเคฮะวันนี้ขอบคุณพี่วิกิตมากนะครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ